สามโคกเรดิโอ
วันที่ 31 พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เป็นวันเดียวกับที่มีข่าวออกมาว่า เอมมา สโตน ผู้รับบทครูเอลล่า จากภาพยนตร์เรื่องครูเอลล่าของดิสนีย์ ออกมาเปิดเผยว่าการรับบทครูเอลล่าที่เธอจะไม่ได้ถือบุหรี่หรือยาสูบในเรื่อง เป็นความท้าทายอย่างมากที่เธอต้องตีบทให้แตก เนื่องจากในต้นฉบับที่เป็นการ์ตูนฉายในปี 1961 นั้น เธอมีการถือแท่งยาเส้นในมือ พร้อมกลิ่นควันคละคลุ้งที่ช่วยส่งให้บทบาทของครูเอลล่านั้นร้ายกาจถึงที่สุด แต่เรื่องนี้ก็เป็นที่เข้าใจได้ว่ามันคือนโยบายของบริษัทดิสนีย์ที่จะไม่ฉายภาพของบุหรี่ในสื่อของตัวเองเลย แบบว่าไม่เลย หากลองไปสังเกตจากหนังดิสนีย์ทั้งดิสนีย์สตูดิโอของตัวเอง หรือแม้กระทั่งมาเวลสตูดิโอก็แทบจะไม่มีฉากที่ตัวละครถือบุหรี่ปรากฏให้เห็น ทำไมดิสนีย์ถึงเกลียดบุหรี่ขนาดนั้น ต่อมาสตาร์ลอร์ดได้ไปค้นพบ TikTok อันนึง เปิดเผยว่าทำไมพนักงานที่สวนสนุกดิสนีย์แลนด์ถึงชอบชี้ 2 นิ้วในการนำทาง คือพอมันเป็นพอดแคสต์มันไม่มีภาพ ลองนึกภาพการชี้ที่เป็นนิ้วชี้นิ้วเดียวใช่ไหม แต่ของที่ดิสนีย์พนักงานจะชี้นิ้วชี้และนิ้วกลางคู่กันในการนำทาง หรือไม่ก็ผายมือที่เป็นการชี้ด้วย 5 นิ้ว ซึ่งเจ้าของโพสต์ได้บอกไว้ว่าการชี้ 1 นิ้วนั้น ในบางวัฒนธรรมถือว่าไม่สุภาพเอามากๆ ซึ่งในบ้านเราก็มีบางส่วนที่ถือเหมือนกัน การชี้นิ้วของคนบ้านเรา ถ้าไม่ชี้ 1 นิ้วก็ผายมือไปเลย ในขณะที่ดิสนีย์จะชู 2 นิ้ว เพราะว่าเป็นท่าประจำตัวของคุณวอลต์ดิสนีย์ ต่อไปนี้เพื่อไม่ให้เป็นการสับสน จะขอเรียกว่าคุณวอลต์แทนตัววอลเตอร์เอเลียสดิสนีย์ และจะเรียกดิสนีย์ในความหมายว่าบริษัท The Walt Disney จำกัด ทีนี้ทำไมถึงเรียกว่าท่าประจำตัวของคุณวอลต์ เนื่องจากรูปถ่ายส่วนใหญ่ของแกในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ แกชอบยืนพ้อยมือ 2 นิ้วเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการยืนชี้หรือยืนเฉยๆ เป็นส่วนใหญ่ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้ายืนชู 2 นิ้วของคุณวอลต์เกี่ยวอะไรกับการที่ดิสนีย์เกลียดบุหรี่ ต้องขอย้อนกลับไปปี 1901 ก่อน เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม วอลเตอร์ เอเลียส ดิสนีย์ถือกำเนิดที่เมืองอิลลินอยส์ รัฐชิคาโก ว้าว เมืองชิคาโก รัฐอิลลินอยส์
제시카 외동딸 일리노이 시카고.
일리노이 시카고. 과 선 배 는 김진 모, 그 는 이 사 촌.
과 선 배는 김 진모 그 는 이 사 촌.
เนี่ยต้องคอยร้องเพลงนี้อยู่เรื่อยๆกันลืมอ่ะต่อ คุณวอลเริ่มวาดการ์ตูนมาตั้งแต่เด็กราวปี 1918 คุณวอลได้ไปขับรถพยาบาลรับส่งทหารที่บาดเจ็บจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งณขณะนั้นแกเริ่มสูบบุหรี่ และสูบจัดมากๆ ตามประวัติที่ได้ค้นคว้ามา แกสูบแบบไม่มีก้นกรองด้วย สูบไปบ้องใหญ่ๆก็เคยด้วย และว่ากันว่าแกสูบจัดชนิดที่ว่าวันหนึ่งสูบไป3ซองก็มี ข้อมูลที่ค้นคว้ามากล่าวละเอียดถึงขั้นที่ว่าเป็นบุหรี่ยี่ห้ออะไรด้วย แต่จะไม่ขอบอก คือการที่คนสูบบุหรี่ในยุคนั้นเป็นเรื่องปกติธรรมดาจริงๆ ในสมัยนั้น ซึ่งคุณวอลที่ต่อมาได้เป็นนักวาดการ์ตูนขวัญใจเด็ก และกำลังจะมีสวนสนุกอย่างดิสนีย์แลนด์ เขาก็ค่อนข้างที่จะรับผิดชอบในระดับหนึ่ง คือเขาจะไม่สูบบุหรี่ต่อหน้าเด็ก และในหนังเรื่อง Saving Mr. Banks ที่เล่าเรื่องราวของคุณวอลในยุค 1960 นั้น ตัวละครคุณวอลที่รับบทโดยทอมแฮงส์ก็มีบทพูดประมาณว่าฉันไม่อยากให้ใครเห็นว่าฉันสูบบุหรี่ และด้วยความที่สูบบุหรี่จัดมากๆ ทำให้เขาได้รับการวินิจฉัยในภายหลังว่าเป็นมะเร็งปอด และเสียชีวิตในวันที่ 15 ธันวาคม 1966 ด้วยอายุเพียง 65 ปี จากภาวะระบบหายใจล้มเหลว อายุ 65 ปีอาจจะดูเหมือนว่าเยอะ แต่ลองคิดดูนะว่าคนในวงการบันเทิงหลายๆ คนที่อายุเข้าเลข 9 ก็ยังมีผลงานออกมาให้เราได้ติดตามอยู่ก็เยอะมากๆ เช่น คลินต์ อีสต์วูด คริสโตเฟอร์ พลัมเมอร์ สแตนลีย์ คริสโตเฟอร์ ลี ซึ่งคนแรกยังมีชีวิตอยู่ณขณะที่กำลังอัดพอดแคสต์ และ 3 คนท้ายเสียชีวิตในวัยเลข 9 ที่ยังมีผลงานในช่วงบั้นปลายชีวิตอยู่เลย ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายว่าหากคุณวอลไม่ได้ติดบุหรี่อย่างหนัก อาจจะมีอายุยืนขึ้น ถึงหลักเลข 9 ก็ว่าได้ ซึ่งในเวลาอีก 30 ปีก็อาจจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อีกนับร้อยเรื่อง หลังจากที่คุณวอลเสียชีวิต ก็มีการค้นพบรูปถ่ายเก่าๆของแกเอง ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นรูปที่ถือบุหรี่ทั้งสิ้น ทางดิสนีย์จึงตัดสินใจรวบรวมรูปของแกแล้ว retouch บุหรี่ออกจากมือให้หมด จากท่าคีบบุหรี่ด้วยนิ้ว2นิ้ว จึงเหลือแค่เพียงการชู2นิ้วเท่านั้น เป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างอุกอาจ เหมือนเป็นการลบประวัติศาสตร์ว่าแกไม่ได้สูบบุหรี่ และพยายามสร้างภาพลักษณ์แบบนั้นเป็นต้นมา ถึงแม้จะเข้าใจได้ว่าทำไปทำไม แต่มันก็ไม่อาจลบความจริงที่ฆ่าชีวิตของเขาไปแล้ว ซึ่งหลักฐานหนึ่งที่ยืนยันเรื่องนี้คือ ร้านขายซิก้าธีมอินเดียแดงในดิสนีย์แลนด์ ซึ่งร้านได้ปิดตัวลงในปี 1991 แต่ยังคงหน้าร้านเอาไว้เป็นของตกแต่ง การลบบุหรี่ในมือของคุณวอลก็มีคำถามของชาวเน็ตในยุคนี้เหมือนกัน ชาวเน็ตบางส่วนก็แสดงความเห็นว่าไม่จำเป็นต้องลบเลย ในเมื่อคนในยุคนั้นก็สูบบุหรี่เป็นเรื่องปกติ ก็มีชาวเน็ตอีกส่วนเข้าไปตอบว่า ก็เพราะมันเป็นสมัยนั้น มันไม่ใช่สมัยนี้ จึงควรที่จะลบไว้ เอาจริงๆเรื่องนี้สามารถมองได้2หนทาง หนทางแรกคือการปล่อยรูปของคุณวอลท์ที่ถือบุหรี่แทบจะตลอดเวลา ก็จะเป็นเหมือนบทเรียนสอนเด็กได้ว่าการสูบบุหรี่ทำให้เสียชีวิตก่อนวัยอันควร แต่เด็กจะซึมซับ message ไหม มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน บางคนก็อาจจะแย้งกลับไปได้ว่า แต่คุณวอลท์ได้สร้างสรรค์ผลงานจากการสูบนะ ทีนี้ก็จะยากละ อีกหนทางหนึ่งคือการลบไปเลย ซึ่งไม่ได้มองว่าดิสนีย์กลัวความจริง ในเมื่อความจริงมันก็ปรากฏและถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ การลบออกในที่นี้จึงมองว่าเป็นการส่งสารเพื่อต่อต้านจริงๆ เวลาคนมาค้นพบข้อเท็จจริงจะรู้สึก impact กว่าการชี้ให้เห็นข้อเสียโดยตรง ทำให้นึกถึงการรณรงค์ต่อต้านอะไรก็ตามในโลกแห่งความเป็นจริง เราจะเห็นอยู่2แนวทางอย่างชัดเจน 1. การชี้ให้เห็นแต่ข้อเสียของสิ่งที่ต้องการต่อต้าน กับ 2. ชี้ให้เห็นข้อดีของการไม่มีสิ่งที่ต้องการต่อต้าน 1 โครงการที่ขอยกขึ้นมาเอ่ย ไม่รู้ว่าผู้ฟังจะรู้สึกอย่างไร นั่นคือโครงการ To be Number One ค่อนข้างชัดเจนว่าใช้แนวทางที่ 2 ด้วยสโลแกนที่ว่าเป็นที่หนึ่งได้โดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติด ตัวโครงการเน้นสร้างพลังบวกโดยชูให้เห็นข้อดีของการไม่ยุ่งเกี่ยว ซึ่งถ้ามองว่าหากโครงการใช้แนวทางแรก ก็คือคงจะเป็นโครงการที่ดูหดหู่ เพราะเอาแต่มาท่องจำข้อเสียของยาเสพติด ซึ่งทำให้เมสเสจมันดูซ้ำซาก และยากที่จะซึมซับ ตัดกลับมาที่ทางดิสนีย์เองคงคิดไว้แล้วเหมือนกันว่าแทนที่จะมาย้ำๆๆๆก็ลบออกไปเลย ซึ่งนโยบายการระงับการแพร่ภาพบุหรี่ในสื่อของดิสนีย์น่าจะเริ่มในปี 2007 จากวิสัยทัศน์ของบ๊อบ อีเกอร์ CEO ของดิสนีย์ในปีนั้น โดยกล่าวว่า เราคาดหวังว่าการแพร่ภาพการสูบบุหรี่ในหนังของดิสนีย์ในภายภาคหน้าจะไม่มีให้เห็นอีกแล้ว ซึ่งนโยบายนี้ค่อนข้างแข็งแรงจริงๆ ทางนักแสดงและทีมผู้สร้าง ต่างก็ให้ความร่วมมือด้วยการสรรหาวิธีอื่นที่จะมาช่วยสร้าง character ตัวละครให้เป็นไปในแบบที่ต้องการได้โดยไม่ต้องใช้การสูบบุหรี่เป็นตัวช่วย และได้ผลดีเสียด้วย การรณรงค์สีขาวนี้อาจจะไม่ได้สร้าง Impact สร้างดราม่าและอาจจะไม่ได้ผลในทันที แต่มันจะค่อยๆซึมซับเข้าไปในใจเอง บางคนอาจจะมองว่าดิสนีย์โลกสวย แต่ก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเขาอาจจะเคยผ่านโลกมืดมาก่อนแล้ว และเขาไม่อยากให้ใครต้องผ่านโลกมืดเหมือนกัน ความโลกสวยบางประการของดิสนีย์จึงมีเหตุผลที่ทำให้ใครหลายคนยอมรับได้ ส่วนตัวไม่สูบบุหรี่และไม่ชอบเอามากๆ แต่ก็ไม่อาจจะไปบังคับห้ามมิให้ใครสูบได้ เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา และก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะมานั่งท่องจำให้คนอื่นฟังว่ามันมีข้อเสียอย่างไร เอาเป็นว่าวันนี้ Starlord 4K กับรายการ The Spin-off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ จึงขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ติดตามรายการ The Spin-off ได้ทางแอปพลิเคชัน Podcast ชั้นนำที่รองรับระบบ RSS Feed พบกันวันพฤหัสบดีเว้นวันพฤหัสบดี พูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันได้ที่ Twitter @starlord4k @theopeningcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ